เขายังไม่มีแฟนคุณไปกอดเขาได้ยังไง
น้องไง
เดี๋ยวเขาขายไม่ออกนะ
ก็น้อง
ถ้ามีแล้ว ก็กอดได้เลยไม่เป็นไร
นี่คือจะบอกว่าเรื่องแฟนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ครับ ครับอยู่ที่อยู่ที่อะไร
นะครับ มัน คุณจะเอาให้มันคล้องจองได้ยังไงฮะ
เอ้า ก็อยากรู้ไงว่า ความเขาเรียกว่าคนไม่มีแฟน
เรื่องแฟนมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ
แต่เรื่องสำคัญคือเรื่อง
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความฝันเนี่ย มีฉันและมีเธอก็พอแล้ว อ่า คนไม่มีรักไม่รู้หรอกพี่
ไข้ขึ้นเหลือไหมโทษด้วยนะแฟนคลับคุณยังไม่มั่นใจเลย
อะไรอะไร
เหลือนะฮะ
ได้ยินข่าวว่าวันนี้ อันนี้ชื่อแอลนะครับพี่แอลนะฮะได้ยินข่าวว่าวันนี้มาตั้งใจมาเชียร์พี่รุจครับผม
เอาละขอบคุณนะครับ
ครับผม มีคนกระซิบมาฮะ บอกว่าคนนี้ตั้งใจมาเชียร์พี่รุจนะฮะ
เอาเราไม่ได้มาเชียร์ตูมตามเหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
คือแฟนคลับผมเนี่ย ไม่ต้องเชียร์ครับ เกื้อหนุนเรื่องการศึกษา เรื่องการอยู่การกิน
อืม
เรื่องการใช้ชีวิต
อันนี้เขาไม่เรียกว่าแฟนคลับละ
เรียกว่าอะไรครับ
แม่ยก
อ่า
เออ
ฟังลูกทุ่งสักเพลงไหมล่ะครับผม
นะ โอ้ย
นั่นไง
เรามีหนึ่งเพลง
ใช่แล้ว
ถ้าพูดถึงแต่กี้พูดถึงเรื่องอะไรความฝันใช่ไหม
ความฝัน